6 วิธีวางแผนเกษียณเริ่มเก็บเงินอายุ 50 ฟังดูอาจจะช้าไปหน่อยนะคะ แต่ก็ยังพอสามารถทำได้หากมีการวางแผนที่ดี ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามช่องสูงวัยใจแซ่บเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ 1. สำรวจค่าใช้จ่าย ให้สำรวจค่าใช้จ่ายในปัจจุบัน และค่าใช้จ่ายที่คาดว่าจะต้องใช้ในอนาคต การสำรวจค่าใช้จ่ายต่างๆ จะทำให้เรามองเห็นภาพกว้างว่าเราจำเป็นต้องมีเงินออมเท่าไหร่ และยังช่วยทำให้เห็นภาพด้วยว่าอะไรคือสิ่งที่จำเป็นและอะไรคือสิ่งที่ไม่จำเป็น 2. สำรวจหนี้สิน การสำรวจหนี้สินจะทำให้เรารู้ว่าเราเหลือเงินเพื่อเป็นเงินออมเท่าไหร่ และต้องวางแผนการชำระหนี้สินให้หมดโดยเร็ว แต่หากเป็นหนี้จากการผ่อนบ้าน ผ่อนคอนโด หรือว่าการซื้อประกันชีวิตในรูปแบบเงินออมที่มีเงินคืนเมื่อครบอายุกรมธรรม์ในอนาคตหนี้สินรูปแบบนี้จะเปลี่ยนเป็นทรัพย์สิน และยังสามารถสร้างผลตอบแทนกลับคืนให้เราได้ เพราะฉะนั้นบ้านรถแล้วก็ประกันชีวิตเมื่อเราผ่อนจบแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินของเราเหมือนกันค่ะ 3. เช็คทรัพย์สินของมีค่า ใครที่ตอนนี้ทำงานอยู่อย่าเอาแต่ช้อปปิ้งซื้อของไม่ได้วางแผนเก็บเงินออม ต้องรีบกลับมาตั้งสติลดการใช้จ่ายซื้อของฟุ่มเฟือยแล้วก็หันมาดูว่าตอนนี้เรามีทรัพย์สินหรือว่าสิ่งของอะไรบ้างที่เราสามารถนำมาแปลงเป็นเงินได้ หากเป็นของที่ไม่ได้ใช้หรือว่าไม่ต้องการเก็บไว้แล้ว ก็นำออกมาขายเพื่อแปลงเป็นเงินสดเก็บเอาไว้ หรือนำเอาไปเป็นเงินสดลงทุนในรูปแบบอื่นเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม 4. หาทางเพิ่มรายได้ การเก็บเงินตอนอายุ 50 หากเราพึ่งพาเฉพาะรายได้ที่ได้จากการทำงานเพียงอย่างเดียว อาจจะไม่เพียงพอแล้วนะคะ ยิ่งหากเรามีหนี้สินและค่าใช้จ่ายประจำเดือนที่ต้องชำระด้วยการหาวิธีเพิ่มรายได้ จึงเป็นสิ่งจำเป็น แต่จะเป็นงานอะไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าเรามีทักษะหรือว่ามีความสามารถอื่นๆด้านใดอีกนะคะ 5. เริ่มต้นเก็บเงิน หลังจากที่เราทำตามข้อ 1 ถึงข้อ 4 แล้ว ต้องเริ่มต้นเก็บเงินโดยการทำบัญชีรายรับแล้วก็รายจ่าย ตั้งเป้าหมายว่าจะต้องมีเงินออมจำนวนเท่าไหร่ เพื่อที่จะได้วางแผนเก็บเงินได้ตามที่ต้องการ ซึ่งรูปแบบการวางแผนการเก็บเงินนั้น อาจจะไม่ใช่ในรูปแบบเงินสดอย่างเดียว อาจจะเป็นการซื้อประกันชีวิตที่ได้เงินคืนเมื่อถึงอายุกรมธรรม์การเก็บเงินในรูปแบบหุ้นกู้ ตราสารหรือว่าพันธบัตรก็สามารถทำได้ทั้งหมดค่ะ 6. ดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจ การทำให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรง เป็นหนทางประหยัดค่าใช้จ่ายในยามเกษียณได้อีกทางหนึ่ง แม้ว่าอาจจะมีเงินเก็บไม่มากนักก็ตาม ทั้ง 6 วิธีนี้ทำได้ไม่ยากใช่ไหมคะ แต่ต้องจริงจังแล้วก็มีวินัยค่ะ เอาใจช่วยเพื่อนๆชาวสูงวัยทุกคนค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดี อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้กับผู้สูงวัยทุกท่านนะคะ จะได้วางแผนการเงินได้ถูกต้องค่ะ